สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึง เรื่องการสร้างเมืองนะครับเมืองเล็กๆในนิยายของเรานะครับ ในการสร้างเมืองเนี่ยเราอย่างแรกเลยนะครับเราคง ใครที่มีประสบการณ์ในการเล่นเกมพวก การสร้างเมืองเนี่ยนะฮะอย่างแรกเลยสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือ pick a region นะครับ มันต้องดูไงว่าการที่เราจะสร้างเมืองเนี่ยคือมันต้องสร้างเพื่อให้คนอยู่ใช่ไหมสร้างเพื่อให้สิ่งมีชีวิตอยู่เนี่ยฉะนั้น มันมีทรัพยากรอะไรนะครับมันมี เขาเรียกว่าปัจจัยพื้นฐานที่จะ สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ในนั้นได้นะฮะคือ pick the region นะครับไม่ใช่แบบเฮ้ย เล่นซะเอากลางทะเลทรายเลยนะครับ น้ำท่าก็ไม่มี คือมันจะกินยังไงมันจะอยู่ยังไงนะครับไม่มีเลยนะครับนะก็ดูพื้นที่ให้จุดนี้เหมาะนะเหมือนเราเล่นเกมนะครับ ในจุดพื้นที่นะเรามองแบบ top view อะนะครับแบบ bird eye view อะ มันเราเป็นนกมันเป็นพระเจ้าอะไรต่างๆเราก็มาดูนะครับ ตรงนี้มีน้ำนะครับหรือว่าตรงไหนที่ มันไม่มีน้ำเนี่ย มันขุดบ่อได้ไหมนะครับถ้าขุดบ่อแล้วเจอน้ำเนี่ย ก็โอเคนะครับสามารถที่จะ เป็นที่อยู่อาศัยได้คือมันต้องมีท่อมันเขาเรียกว่าอะไรมีต้นน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับมีจุดที่สามารถที่จะขุดไปแล้วก็เจอทำบ่อบาดาลได้นะง่ายๆนะฮะก็น้ำอย่างแรกนะครับที่สำคัญนะครับแล้วก็ มีต้นไม้อะไรไหมนะครับมันต้องปลูกบ้านไง นะหรือว่า คือถ้าไม่มีต้นไม้ก็คือมันเป็นก้อนหินนะก้อนหินทีนี้ก็คือถามว่าแล้วถ้าไม่มีกิ่งไม้อะไรต่างๆเลยเนี่ย แล้ว มันจะหุงต้มยังไงนะมันจะเอาอะไรเป็นฟืนนะ โอเคคุณจุดไฟได้แล้วอะไรเป็นเชื้อเพลิงนะครับฉะนั้น ต้นไม้เนี่ยมันต้องมีนะมันต้องมีนะครับนะได้ถามว่าเฮ้ยถ้ามันทะเลทรายอะไรต่างๆเนี่ยมันทำยังไงคือทะเลทรายมันร้อนมากนะครับ มันร้อนมากดังนั้นไอตอนวันจะร้อนสุดๆนะตอนคืนก็จะหนาวนะ วิธีการของคนที่อยู่ทะเลทรายเนี่ยเขาไม่จุดไฟนะฮะ เขาไม่จุดไฟเขาขุดหลุมนะขุดหลุมแล้วก็ มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันก็จะทำเป็นแบบเป็นบ่อไว้นะฮะแล้วก็เอาหม้อ อะไรต่างๆนะครับใส่ เป็นชั้นๆเชลฟ์ลงไปแล้วก็หย่อนลงไปนะครับแล้วก็ปิดฝาแล้วก็เอาทรายกลบนะฮะ ก็ อาจจะทำตอนเช้าตอนสายเลยก็เราหว่านไปนะฮะ แล้วก็กลางคืนก็เปิดมา เชื่อไหมครับว่า ข้าวนี่แบบสุกนะครับหอมอร่อยคือแบบทุกอย่างคือ มันเป็นเหมือนคล้ายๆการอบ นะมันคือการอบ โดยที่ใช้ความร้อนจากทะเลทรายนี่แหละนะครับเอาไปผมเคยดูคลิปอยู่นะฮะคลิปที่เมืองที่เป็นแบบอาหรับนะฮะแล้วก็เนี่ยเขาทำกับข้าวเขาทำแบบเนี้ย นะครับฉะนั้นในเรื่องของฟืนไฟอะไรต่างๆก็ไม่ต้องใช้นะมันก็จะมีลักษณะนี้ นะครับคือเราเลือก นะครับ region ตรงไหนเนี่ยเราก็ต้องดูว่า ในเขาเรียกว่าการดำรงชีพพื้นฐานเนี่ย ตัวละครจะทำยังไงนะครับตัวละครจะทำยังไง เอาต่อไปนะครับ what create the town นะครับเราต้องถามกันว่า ทำไมนะถึงสร้างเมืองนี้ขึ้นมาไม่ใช่เรานะหมายถึงตัวละครนะคือมันต้องมี จุดเริ่มต้นก็คือมันต้องมีคนหนึ่งนะครับในการเริ่มสร้างนะฮะอย่างน้อยหนึ่งคน ที่มาบุกเบิกที่สร้างนี้คือเขาอาจจะแบบสร้างมาคนแรกเสร็จแล้วมันมีคนเดินทางมาอพยพมาอะไรต่างๆมาเฮ้ย ขออยู่ตรงนี้น่าสนใจอะไรต่างๆแล้วก็มาเริ่มสร้างเมืองอะไรต่างๆพร้อมกันนะครับหรือว่าเขาอาจจะมาเป็นกลุ่มก็ได้กลุ่มที่ หนี นะจากเมืองนั่นเมืองนี้อะไรต่างๆนะครับอพยพนะฮะด้วยความอดอยากจากตรงนั้นตรงนี้นะครับเราก็มาเจอตรงนี้ เป็นถิ่นเป็นสถานที่ที่แบบเฮ้ยสามารถที่จะปักหลักปักฐานนะครับในชีวิตตรงนี้ได้นะฮะ หรือว่ามันมีอะไรยังไงนะครับที่น่าสนใจแล้วนะอันนี้สิ่งที่เราต้องพูดถึงนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมันคือแต่ละเมืองเนี่ย มันจะต้องมีเขาเรียกว่า industrial นะครับคือ มันต้องมีทรัพยากรอะไรบางอย่างนะครับที่น่าสนใจนะฮะ เช่นไอเมืองนี้อาจจะมี ภูเขานะครับก็จะมีแร่ธาตุอะไรอยู่ข้างในนะครับ มีบ่อน้ำมีอะไรมีแม่น้ำมันสามารถจับปลาอะไรต่างๆนะครับ คือมันต้องมีอะไรบางอย่างนะครับที่เป็น ผลผลิตนะเป็นผลผลิตของเมืองนะก็คือเป็นจุดเด่นนะ Town problems นะครับปัญหาของเมืองนี้มันคืออะไรนะครับ คือด้วยความที่มันเป็นเมืองเล็กๆนะครับเมืองเล็กๆคืออะไรครับนะครับ เมืองเล็กๆก็คือเมืองที่มันไม่ใหญ่ครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับมันอธิบายได้รู้เรื่องมากขึ้นเลยนะครับมีประโยชน์จริงๆเลยนะฮะ <laughs> ก็เมืองไม่ใหญ่นะครับ เมืองใหญ่เป็นไงเมืองใหญ่ก็จะมี เขาเรียกว่า ครบวงจรนะฮะในเรื่องอาหารเรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนั่นนู่นนี่คือ มันมีทุกอย่างนะครับด้วยความเป็นเมืองใหญ่มีคนเยอะแล้วก็เหมือนกับว่าสินค้า แม้จะไม่ได้ผลิตในเมืองใหญ่แต่ ต่างเมืองนะครับเมืองเล็กๆอะไรต่างๆเขาก็จะส่งสินค้า เขาเรียกว่าประจำถิ่นของตัวเองที่ผลิตได้อะส่งไปนะครับในเมืองใหญ่นะครับหรือว่า ตัวแทนนะเหมือนพ่อค้าเนี่ย ไอ้พวกพ่อค้าเนี่ยก็คือก็จะเล่ไปนะครับ ตามเมืองเล็กนะครับแล้วก็ไปเอาสินค้าครับเขาเรียกว่าโอท็อปตอนนั้นนะฮะ ในแต่ละพื้นที่เนี่ยเอาไปขายในเมืองนะครับ มันก็จะได้กำไรอะไรต่างๆ ฉะนั้นเมืองเนี่ยมันจะมีของครบวงจรนะครับ มีผู้ที่มีความรู้มีความสามารถนะฮะหลากหลายมากนะครับ ในเมืองที่มันใหญ่ๆ แต่คือในเมืองเล็กเนี่ย มันจะมีความขาดแคลนตรงนี้อยู่นะฮะ แล้วมันอะไรบ้าง คือมันมีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น อาจจะเป็นเรื่องของหมอนะครับ เรื่องของหยูกยา อะไรต่างๆ เรื่องของ ทรัพยากรพวกเหล็กพวกอะไรอุปกรณ์ในการทำ เขาเรียกว่า ทำกสิกรรมอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ได้นะมันต้องแบบ มันต้องอีกเมืองหนึ่งที่มันมีแบบช่างตีเหล็ก มันมีนั่นนู่นนี่อะไรประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นไอ้เมืองเล็กๆเนี่ยมันจะมีความขาดแคลนนะครับ แล้วมันก็จะมีปัญหา นะครับ ที่ปัญหาหลักๆนะใหญ่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไอ้ตรงนั้นคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเป็นเรื่องอาหาร เรื่องน้ำน้ำมันก็น้อย ต้องประหยัดอะไรต่างๆนะครับ ในเฉพาะช่วงหน้าแล้งนะร้อนมากนะครับ น้ำไม่ค่อยมี คือไอ้น้ำมันก็แห้งให้ทำยังไงดีนะ บางทีอาจจะเราจะต้องแบบ ไปซื้อน้ำจากเมืองอื่น หรือว่าต้องเดินทางไปไกลนะครับ เพื่อที่แบบจะไปแม่น้ำแล้วก็ใส่บาเรลมานะฮะใส่ถังไม้เนี่ย แล้วก็เอากลับมา ซึ่งมันอาจจะต้องมีมันใช้เวลานะครับ แล้วก็เป็นธุรกิจได้ คือของพวกนี้นะครับ มันมีอยู่นะฮะเหมือนอย่างแอฟริกาเนี่ยเขาปล้นน้ำกันเลยนะครับ น้ำมันหายากมากปล้นกันเลย คือน้ำนี่มีค่าอย่างกับทองคำอ่ะนะครับ เพราะว่ามันมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตเนี่ย แล้วมันหายาก นะครับ มันหายาก ทีนี้มันจะมีชีวิตอยู่นั้นเนี่ย ผมเคยเห็นอย่างเช่นที่เราดูถ้าเกิดมันมีหนังนะครับ แนวแอฟริกันอะไรนะ เทวดาถ้าจะบ้องใช่ไหมฮะ ก็จะมี เห็นว่าหลาย ๆ อย่างวิธีการที่เขาแบบกินน้ำคือกินเป็นหยดเลยนะ เหมือนกับว่ามันไปขุดหัวอะไรออกมาแล้วมาขุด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 แล้วก็บีบอ่ะ กินน้ำแบบได้แค่เป็นหยดหยดอ่ะ คือมันลำบากขนาดนั้นอ่ะ นะฉะนั้น คือลักษณะ small town มันก็ประมาณนั้นนะครับ มันก็จะมีปัญหาอะไรของเขาที่ต้องแก้ไข social structure นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ เป็นพวกมาเฟียมีไหมนะฮะ บางทีเอาคุณเป็น township นะ เป็นแบบเป็นเขาอะไรนะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นหัวหน้านะครับ เป็นผู้ปกครองเนี่ยนะเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจในการรวมคนอะไรต่างๆเนี่ย แต่บางทีแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีอำนาจสูงสุดนะ คือบางทีไอ้ เจอแบบ พวกมีแบบพวกโจร พวกนักเลงอะไรต่างๆนะครับ ที่ สมมุตินักเลงที่มันมีแบบโจรป่า backup นะฮะคอยสนับสนุนอะไรต่างๆเนี่ยต้องส่งส่วยนั่นนู่นนี่เนี่ย คือของพวกนี้มันก็จะมี social structure นะครับว่าไอ้กลุ่มนี้มีอำนาจนะฮะไอ้กลุ่มนี้ มีอำนาจน้อยหน่อยนะครับอะไรต่างๆมันก็ต้องดูว่าเอ๊ะ ยังไงนะครับ social structure นะว่า ในแบบพื้นฐานนะฮะว่าใครมันมีอำนาจนะครับแล้วก็จะอะไรยังไงนะครับเราต้องดู moral ด้วยนะครับว่าคุณธรรมนะของผู้มีอำนาจอะไรต่างๆมีไหมอะไรยังไงนะครับก็ดูไปนะครับฝ่ายดีฝ่ายชั่วนะพูดง่ายๆนะว่ามันมียังไงนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ย structure นะครับในเมืองเล็กๆเนี่ย ต่อไปเป็น Town Hidden Gem นะครับก็บางทีเนี่ย สิ่งที่คนมองข้ามนะครับแต่ว่ามันเป็น สิ่งที่สุดยอดของเมืองนี้เลยนะฮะเช่นเป็นโรงแรมที่แบบ อาหารอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยที่ดูแบบเก่าๆแต่ว่าอาหารอร่อยหรือว่าจะมีแบบ ขอทานคนหนึ่งอะไรต่างๆขอทานต่างๆนะฮะ แล้วก็จริงๆแล้วมันเป็นคนที่ จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยที่มันแบบ ปลอมตัวมาอะไรต่างๆอยู่แบบ เป็นเหมือนขอทานอะไรต่างๆนะครับก็นี่เป็น Hidden Gem นะครับที่สมมุติว่าตัวเอกไปเจอแล้วก็แบบได้เป็นอาจารย์นะได้รู้ความจริงได้นับถือเป็นอาจารย์ก็มันก็สามารถที่จะได้นะครับวิชาได้เวทมนต์อะไรต่างๆที่สุดยอดมาอะไรต่างๆนะครับหรือเป็นนักดาบ ที่เหมือน ดูบ้าๆบอๆนะครับบางทีมันเสียสติไปช่วงหนึ่งด้วย โรคอะไรบางอย่างนะครับความช็อกอะไรต่างๆนะครับในการที่เขาเข้าสมรภูมิการรบแล้วก็เสียสติมากลายเป็นคนบ้าๆบอๆนะฮะก็เป็น Hidden Gem ได้นะครับพอได้สติอะไรขึ้นมาแล้วก็นะฮะสอนวิชาอะไรต่างๆครับอาจจะแขนขาดข้างนึงอะไรด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะเลยไม่สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้อะไรประมาณนี้นะฮะ หรือว่าหนีทัพมาอะไรมานะครับมันก็เลยไม่สามารถที่จะกลับไปได้ถ้ากลับไปก็คือ ต้องตายนะครับแล้วก็จะใช้ชีวิตแบบหรูหรามันก็เดี๋ยวจะเด่นเกินไปมันก็เลยต้องมอมๆอย่างนี้นะครับคือเขาจะได้จำไม่ได้นะฮะเขาจะได้จำไม่ได้จะได้มีชีวิตรอดต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ Archetype Townsfolk นะครับ Townsfolk ก็คือ ชาวบ้านนะครับนะชาวเมืองเนี่ย Archetype ก็คือเป็นพวก character นะครับไม่ใช่ character นะครับเดี๋ยวมีคนทักอีกนะ character นะครับ คือในคลิปผมจะใช้คำว่า ตัวละครแบบพิเศษนะรู้สึกจะบอกไว้งั้นนั่นคือ Archetype หมายถึงว่าเป็นตัวละครที่เขาเป็น template นะครับคือพร้อมใช้มาอยู่แล้วนะครับมี รูปแบบมีเป้าหมายแล้วก็ ลู่ทางในการแสดงออก ของเขานะครับ พฤติกรรมอ่ะพูดง่ายๆนะพฤติกรรมนิสัยอะไรต่างๆที่พร้อมใช้นะครับ เป็นรูปแบบที่ไม่ได้ซับซ้อน แล้วก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวละคร แบบอุตสาหกรรมอ่ะปั๊มมาได้เรื่อยๆนะครับ คือตัวละครพวกนี้ เขาไม่สามารถที่จะเอามาเป็น dynamic type ได้นะครับ คือ dynamic อ่ะมันจะต้อง มีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ ซึ่งมันจะต้องมีdetail รายละเอียดมากกว่านี้นะ แต่คือ ไอ้พวกนี้เอามาใช้กับ Townsfolk ได้เลยนะคือเอาเป็นตัวประกอบอ่ะ คือตัวประกอบเนี่ยคือแบบมันไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เอา template มาใส่ปุ๊บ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 ได้เลยนะ ตัวละครอันนี้ลักษณะนิสัยประมาณนี้นะครับ ที่เป็นเขาเป็นแบบเป็น pattern มาอยู่แล้วนะครับมีนิสัยประมาณนี้อะไรต่างๆนะครับ เอามาใช้ได้เลยนะฮะเอามาใช้ได้เลยนะครับนะเพราะว่าเราไม่ต้องคิดอะไรมากนะของพวกนี้สำหรับตัวประกอบเหล่านี้นะครับ ก็จะมีชีวิตขึ้นมาในระดับหนึ่งในมิติที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวละครที่เคลื่อนไหวอยู่ใน background นะครับ อาจจะเป็นพวกหางเครื่องไว้ง่ายๆนะ เพื่อจะทำให้ตัวละคร ของเรานะครับ ตัวละครหลักนั้นเด่นขึ้นมา ต่อไปเรื่อง custom นะครับนะเฮ้ยศุลกากรหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ custom หมายถึงว่าเป็นเรื่องของธรรมเนียม นะครับ นึกถึงอะไร นึกถึงเนี่ย เวลาเราขับรถไปบางที่นะครับ แล้วก็บีบแตรกันดังสนั่นป้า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 นบีบทำไม อ๋อ มัน มีศาลเจ้านะครับไม่มันมีศาลพระภูมิอยู่อะไรอยู่ตรงคือ เหมือนกับว่ามาถึงจุดเนี้ย นะต้องบีบแตรนะจะเข้าเมืองระยองเลยต่างๆเนี่ยประมาณนี้นะฮะคือผมไม่รู้นะฮะ ก็แล้วแต่นะครับ บางจุดบางที่มันจะมีธรรมเนียมปฏิบัติอยู่นะฮะ ก็ในเมืองเล็กๆ เนี่ย มันมีธรรมเนียมอะไรยังไงนะครับ เช่น คือเจอผู้หญิง นะต้องลุกให้นั่งหรือว่าต้องซื้อเครื่องดื่มให้ สักแก้วหนึ่งอะไรต่างๆนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าให้ห้าม คือแบบ อะไรนะ ผู้หญิงต้องเป็นคนทักทาย ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถที่จะคุยได้นะครับนะฮะคือนะยก แบบว่าต้องแบบอะไรนะ ส่งสัญญาณอะไรต่างๆ ว่าสมมุติจะถามทางก็คือ ส่งสัญญาณหรือว่าโค้งคำนับอะไรต่างๆ เพื่อที่แบบให้ผู้หญิงเป็นคนพูดก่อนแล้วแต่นะครับว่า custom นะครับธรรมเนียมปฏิบัติในแต่ละในเมืองเนี้ยเป็นยังไงนะครับ behaviors นะครับนิสัยอุปนิสัยใจคอของคนในเมืองเนี้ยเป็นยังไงบางคนบางทีแบบอาจจะเป็นแบบ อะไรนะ แบบ ดุดันนะครับตรงไปตรงมานะครับ แบบตรงพูดตรงๆนะไม่อ้อมค้อมอะไรต่างๆนะครับ เปิดเผยนะครับแล้วก็friendly หรืออะไรต่างๆนะครับก็ behavior ครับนิสัยใน town ในส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็จะมีนะครับ คือเหมือนกับว่าคนที่มันอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกันเนี่ย นะ นิสัยมันก็ เป็นไปได้นะครับที่มันจะออกไปในทางเดียวกันนะอย่างเช่นเฮ้ยอากาศร้อน มันนิสัยอาจจะแบบ หงุดหงิดง่ายนะฮะก็เป็นไปได้นะครับหรือถ้าแบบมันอยู่ในเมืองในที่มันเป็นแบบมันหนาวมันจัดนะคือแบบ มันจะซึมซึมเฉยเฉยเอื่อยๆแบบเพราะมันเย็นอ่ะมันจะคิดอะไรมันสมองมันตื้อนะครับก็จะเป็นนี้ mannerism นะครับ มารยาทเป็นยังไงนะครับบางทีถ้าเกิดเป็น ไปในเมืองนี้อะไรวะผู้ชายนี่ไว้หนวดเคราเต็มไปหมดเลยนะครับมันก็จะแบบ กินเหล้ากินเบียร์แล้วแบบ โหกฮากโหกฮากอะไรต่างๆนะครับ แบบเสียงดังก็จะโหกฮากดูเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรแมนแมนคุยกันอะไรประมาณนี้นะฮะก็ mannerism ก็จะแบบ ตรงๆพูดจับหยาบน้อยแข็งแข็งแข็งกร้าวอะไรต่างๆนะครับ ก็บางทีมันเป็น mannerism ของที่เนี่ยนะครับผู้ชายเขาจะต้องแบบแข็งแกร่งอะไรประมาณนี้นะครับในเมื่อเขาจะต้อง ไปเจอ monster ไปอะไรต่างๆไปล่าสัตว์ไปอะไรต่างๆคือเหมือน ใจมันอยู่กับเรื่องหยาบๆนะนั่นต้องการฆ่านั่นนู่นนี่อะไรต่างๆก็นั้นมันก็เลยต้องแบบ มันก็เลยหยาบๆอย่างนี้นะครับเหมือนว่าการคุยกันอะไรนะครับก็จะแข็งแข็งกระด้างนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มันอยู่ที่ รูปแบบนะครับนะถ้าเกิดเป็นเมืองที่แบบ ลักษณะของเป็นเรื่องของการศึกษานะครับเป็นพวกเอลพวกอะไรต่างๆมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ mannerism นะครับมันก็จะอีกแบบหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์นะครับกินใบไม้อะไรต่างๆก็คือมันคำพูดอะไรต่างๆมันก็อาจจะดูเรียบร้อยมีความรู้อะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ไปดูนะฮะรายละเอียด ต่อไปนะครับก็คือในตอนแรกเนี่ยที่เราสร้างมาเราต้องให้ very safe นะครับก็คือมันต้องให้รู้สึกว่าเมืองเนี่ยมันมีความสงบหมายถึงว่ามันอยู่ ในรูปแบบที่ เป็นรูปเป็นร่างแล้วหมายถึงว่าถ้าเกิดมันมีเมืองมาแล้วนะมันก็จะอยู่ ในรูปแบบที่ stable นะครับมีทรงตัวมีความปลอดภัยสูงมากๆนะฮะเพราะว่าคนที่ อยู่มาก่อนแล้วเนี่ยเขาก็ปรับปรุงอะไรต่างๆนะครับมีกำแพงนะครับมีความปลอดภัยในเรื่องของคนเรื่องอะไรต่างๆเรื่องของ criminal อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่มีไงเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเมืองเล็กเนี่ย นะพวกอาชญากรรมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นน้อยนะครับเกิดขึ้นน้อยนะครับเพราะว่าความเหลื่อมล้ำในสังคมเนี่ยค่อนข้างน้อยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเมืองเล็กแล้วก็มันต้องพึ่งพาอาศัยอะไรกันอย่างนี้นะครับแล้วก็เหมือนง่ายๆมันเหมือนแบบ เพื่อนบ้านอะไรต่างๆที่เรารู้จักกันนะครับแล้วก็มีปัญหาอะไรแล้วก็มาคุยกันนะหรือว่าก็ให้แบบ chief นะครับ เป็น town chief เนี่ยก็คนที่ดูแลนะฮะสูงสุดนะมีอำนาจสูงสุดเนี่ยเป็นคนตัดสินใจอย่างเช่นคือเขาอาจจะเป็นตระกูลของคนที่สร้างเมืองนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะนั่นก็เลยมันก็เลยเป็นมรดกตกทอดหรือว่าใช้การเลือกตั้งเอานะครับมันก็คนนี้เป็นคนตัดสินว่าจะอะไรยังไงนะครับฉะนั้นเรื่องราวต่างๆมันก็จะจบลงง่ายๆนะครับนะเมืองก็จะ safe นะ ทีเนี้ย พอถ้าเราจะสร้าง conflict ครับสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นเนี่ยปัญหานั้นเนี่ยมันจะทำอะไรให้เกิดขึ้นสิ่งสำคัญก็คือว่าหนึ่งมันมีสองแบบคือทำให้แตกความสามัคคี นะฮะแตกความสามัคคีเพราะเมืองเล็กเนี่ยความสามัคคีเขาต้องมีนะครับเขาต้องมีนะเหมือนใน ลักษณะของหมู่บ้านนะในพื้นที่อะไรต่างๆของญี่ปุ่นเนี่ย เขาต้องคุยกันนะครับนะคุยกันว่าเฮ้ยสมมติจะมีคนย้ายมาเนี่ยเขาก็ต้องคุยกันว่าโอเคไหมรับไหมนะฮะถึงแม้ว่าสมมุติใครทำอะไรไม่โอเคเนี่ย เขาก็รวมกันต่อต้านกันได้เลยนะเหมือนกับว่าขับไล่อะถึงแม้ว่าคุณจะซื้อบ้านอะไรอยู่แถวนั้นแล้วเนี่ย เขาร่วมกันแล้วก็คือ แบบทำอะไรไม่ดีเขาก็เลยต่อต้านคือจะให้ แบบออกไปอย่างเงี้ยนะฮะก็มันอยู่ที่ว่าคุณจะยอมรับนะครับผมยอมรับผิดนะครับขอโทษขอโพยจะไม่ทำแล้วเนี่ย อ่ะโอเคชาวบ้านให้โอกาสเนี่ยคุณก็อยู่ต่อไปได้แต่ถ้าเกิดว่าคือมัน หลายครั้งแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ผิดกฎหมายแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับหรือว่าไม่สบายใจอะไรต่างๆนะครับเขาก็จะมากดดันนะครับให้ออกไปนะฮะให้ออกไปนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราว คล้ายๆกันนะครับนะในเมืองเล็กๆนะในเมืองเล็กๆก็จะมีนะ community นะครับ conflict นะซึ่งจะทำให้ เขาแตกความสามัคคีกันนะครับหรือว่ามันมีการแยกเป็นก๊กเป็นเหล่านะฮะเป็นก๊กเป็นเหล่านะคือแบบเหมือนกับว่าตอนแรกก็คือสามัคคีเป็นกลุ่มใหญ่ตอนหลังก็คือมีก๊กมีเหล่าแล้วก็มี ทำแม่งกันอะไรต่างๆนะครับก็คือลักษณะนี้นะครับเป็น community conflict นะฮะ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โต มันจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะครับโอ้อย่างแบบฆาตกรต่อเนื่องนั่นนู่นนี่เพราะว่าด้วยความที่ มันเล็กไง คือมันจะส่งยาอะไรล่ะคือพื้นที่มันเล็กอยู่นิดเดียวนึกไหมฮะฉะนั้นของพวกเนี้ย มันมีความกระชับฉับไวในการที่จะแก้ปัญหาฉะนั้นเรื่องราวเนี่ยมันไม่ต้องใหญ่โตนะครับมันไม่ต้องมีระบบอะไรมากเพราะว่า มันเหมือนแบบเฮ้ยคือเวลาไปเมืองใหญ่มันมีความซับซ้อน security อะไรต่างๆเนี่ยมันมีเยอะฉะนั้นมันต้องบอกโอ้ต้องเป็นองค์กรค้ายาแบบส่งยาอย่างเป็นระบบนั่นนู่นนี่เพื่อที่จะหลีกเลี่ยง ระบบตรวจนะฮะตรวจมีด่านตรวจนั่นนู่นนี่อะไรต่างๆนะครับ ก็ความซับซ้อนไม่มีนะครับเพราะว่ามันเป็นเมืองเล็กฉะนั้นปัญหาเนี่ย จะเป็นปัญหาที่ไม่ได้ ผิดแปลกไปจากเรื่องปกตินะครับ แต่สิ่งที่มันจะมีมากกว่าปกติคือดราม่านะครับ dramatic นะครับ ก็คือมันต้องดราม่านะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าด้วยความที่เมืองมันแคบนะครับเป็นเมืองเล็กเนี่ย มันจะเป็นดราม่านะครับ คือมันรู้เหมือนรู้จักกันหมดอะแล้วพอคุณทำผิดอะไรต่างๆก็คือแบบโห คือแบบ คือไปไหนมันก็โดนด่าอะไรต่างๆเนี่ยนึกออกไหมฮะ มันจะเป็นลักษณะของเรื่องดราม่าขึ้นมา จริงๆแล้วเวลาเราแบบเฮ้ยในเมืองใหญ่นะครับ โอ้คนประท้วง โอ้ยประท้วงแค่200-300คน นะครับ มันก็ไม่มีอะไรนะครับ ประชากร ในจังหวัด นะในจังหวัด นั้นก็ จะมีประมาณสมมติมีล้านหนึ่ง นะครับ2 ล้าน3 ล้านเนี่ย ไอ้300คนมันทำอะไรวะก็เรื่องมึงที่จะทำแล้วก็ทำไปพื้นที่มันยังเยอะนะก็คือแบบก็แบ่งถนนอะไรไปนะคือเขาก็ไม่ได้สนใจนะครับ แต่คือ ไอ้การแบบประชุมกันเนี่ยประท้วง300คนในเมืองเล็กเนี่ย อันนี้มันคือมันค่อนเมืองเลยนะ มันค่อนเมืองสมมติเมืองมันมีแค่500คนเนี่ย300นี่คือมันค่อนเมืองแล้วนะมันเกินครึ่งแล้วนะคือมันวุ่นวายมันดูแบบใหญ่อะมันดูดราม่านะครับฉะนั้นคือเทรนด์เหมือนเราดูเทรนด์ Twitter โอ้เทรนด์ Twitter มา 20,000 โอ้นิดเดียว นะครับ คือถ้าเกิดเทรนด์นั้นเนี่ยมันอยู่ใน small town เนี่ย คือมันไม่ใช่นิดเดียวแล้วครับ 20,000 เนี่ยนะสมมุติ town นะมันมีแบบ4-5,000เงี้ยแบบเฮ้ยมันแบบ 3,000 นี่คือเขาเป็นเรื่องเป็นอะไรต่างๆคือเป็นเรื่องนะครับเป็นสิ่งที่ Talk of the Town เรียบร้อยแล้วนะครับนะสมมติว่าเฮ้ยไอ้นี่ไปแย่งผัวชาวบ้านนะครับ บางทีมันอาจจะเป็นแค่เรื่องปกติ ธรรมดานิดๆหน่อยๆนะครับแต่คือด้วยความที่เป็นเมืองเล็กเนี่ย ไอ้นี่เป็นเรื่องใหญ่นะฮะเรื่องใหญ่จริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้แบบอะไรนะไม่ได้หวือหวาครับปัญหามันไม่ได้หวือหวาแต่ว่าดราม่าเนี่ยมันหวือหวามากนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าจะเป็นในเรื่องของ สิ่งที่ ยิ่งใหญ่เนี่ย มันก็จะ เป็นผลกระทบนะครับเกิดขึ้นทั้งหมู่บ้านหรือว่า ถึงแม้แต่เมืองใหญ่รับมือยากนะครับมันจะ monster บุกอะไรต่างๆเนี่ยว่านไปนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับในการสร้าง เมืองเล็กๆนะครับก็ไปพิจารณาที่จะเอาไปปรับใช้กันนะครับ